สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกระจายระเบิด Official นะครับผม บรรยากาศสดๆหน้างานนะครับ เนี่ย วันนี้ฝนโปรยโปรยโปรยปลายลงมานิดนึงครับ แต่ก็หยุดไปแล้วนะครับ มีคนหรือยังหน้างานมีคนหรือยัง
ลังเขาเบิ่มมันต้อยคิ้วเขา
อ้าว ตอนนี้เวลา6 โมงกว่าๆนะครับ6 โมงทุ่มครึ่ง
นี่นะมันเปื้อนเห็นไหมนี่
มีคนยัง
กำลังมาครับกำลังมา
เอา
คนข้างหน้าก็ไปนั่งทาน
จ้า โอ้รถคนขายของหลายหลายพี่น้อง โอ้ ทางเขาคือเป็นจังซี่เนาะ นี่ครับพี่น้องครับ ไม่มีฝนนะครับ ไม่มีฝน ฝนมานิดนึงแล้วก็ไปแล้ว ฝนมานิดนึงแล้วก็ไปแล้วครับ
นี่กลุ่มปี
หน้างานนะครับ เอาพี่น้องพามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม โอ้ วันนี้ไม่มีฝนนะครับ ฝนไปแล้ว
นี่อยากเมื่ออะไรนี่ เมื่อเงินแล้วก็ไปนอนกับใหม่ก็ได้
สุดยอดสุดยอด เอามัวมัวน้ำกัดพี่น้อง โอ้มีบัตรแข็งบัตร เด็ก 80 ผู้ใหญ่ 150 นะครับ อ้าวฝ่าเนอะเดี๋ยวก็กำลังขึ้นไฟอยู่ กำลังขึ้นไฟครับ กำลังขึ้นไฟครับ เรามาดูหน้างานครับ สุดยอดครับผม
สวัสดี
ปัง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 
สวัสดีค่ะ
ฝนตก FC สาวหน่อยครับบอถอยนะครับพี่น้อง
ค่ะ ก่อนจะออกไปหาอีหลายังออกไปไหนไม่ได้เลย
อีหลากินเข่าวอยู่
ก็นั่นแหละกำลังว่าจะไปเอาหางไว้
เดี๋ยวข้างในมีคนหรือยัง อ่ะ แป๊บหนึ่ง มาเด้อพี่น้องครับ บ่เละดอกซ้ำนี่ บ่เละบ่เละหาแดกดัก โอ้ บ่เละบ่เละซ้ำนี่นะ บ่เละดอกซ้ำนี่นะ สวัสดีจ้า พุ่นน่ะ เละกว่านี้ก็นั่งมาแล้วล่ะ เออ
ย่านนะชาวนาก็ย่าน
เออบ่เละดอก บ่เละบ่เละซ้ำนี่นะ พอดีนั่งพอดีนั่ง พอดีเย็ดก้น น้อยยาย กินข้าวแล้วบ่ กินแล้วบ่
กินแล้ว
พอดีเย็นก้นพอดีเย็นก้น ดีตัวมันได้เล่นเนาะ
ย่านได้มันตกมาอีก
บ่ตก
มาซุ่มมาเย็นแท้
โอ้เย็น
ฝนก็ห้าม
เย็นเย็นมาเที่ยวนั้นก็ ตกเลยเนาะ
ตกอยู่แต่ว่ามันกับปานนี้เนาะ
อยู่อุ้ยแห้งคักกว่านี้ดิ ข้างหนึงน้ำข้างหนึงอันนี้เด้อยู่หม่องใดก็หัก
ตัวล่าสุดมัน
เออแม่น เละกว่านี้เด้ บ่เละดอกพี่น้องบ่เละดอกฮาแดกดาก ย่างได้อยู่ พุ่นน่ะ
ไปแม่ไปไม่มีปั๊มออกก่อนเร็ว
พี่น้องครับ
พี่มีปั๊มยังครับ ครับผม พี่มีปั๊มยังครับ
ซื้อบัตรก่อนเด้อพี่น้อง
เอาของพี่ไม่มีปั๊มออกก่อนครับช่วยหน่อยครับผม
ไปซื้อบัตรก่อนเด้อพี่น้อง
ไปแม่เร็ว
ไปไปไป
ได้ไปทำอย่างอื่นต่อ
ไปปั๊มไปปั๊ม
ผมด่า
มาเลี้ยว มาไงคือจังเมือกแท้พ่อใหญ่การใช้
โอ้ยบ่เมือกดอกบ่เมือกดอกซ้ำนี่โอเคเลยนี่
คุณหาได้จังมาตกมาตกยังอยู่พี่
พอดีเปียกก้นยังวะ
พอได้ชุ่มแล้ว
ห้าแดกดากมั้งนี่
หาแดกดัง
ไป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 ปั๊มก่อน ครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆนะครับ เวทีเฮา นี่ทางนี้โอเคเลยนี่ สดๆหน้างานเลยครับ
พ่อการ เอาของฝากไปทั้งหลังเลยจ้าบ่อยากยาง
ให้ไผนอ
เอาไว้ให้เบิร์ดทุกคนน่ะล่ะจ้ะ
มีหยังน่ะ
ข้าวต้มหัวออก
โอ
ข้าวต้มมัด
้ มามามาโอ้ขอบคุณจ้า
จ้า
แบ่งกันกินเนาะโอ้ย
จ้าบ่มีซื้อมื้อนี้เขียนบ่ทัน
โอ้ยนะ จ้าจ้าบ่เป็นหยัง
อยู่ปตทตัวนั้นมีซื้ออยู่แต่ตัวนี้บ่มีซื้อ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณจ้าโอ้โอ้
จ้า เฮ็ดบ่ทันมันคำ
บ่เละดอก <laughs> กำลังติดดี กำลังติดดี บ่ติดดอกยายบ่ติดดอก อืม สวัสดีครับสวัสดีครับผม เอาเหยียบซอยกันให้มันหมด เพิ่นเอาขนมมาฝาก เหยียบซอยกันให้มันอัน
เข้าไปปั๊มข้างในเลยครับ มาครับ เข้าไปปั๊มข้างในนะครับส่งบัตรเลยครับ
ขอทางหน่อยนะครับ โอ้
งั้นพี่ออกไปยืนทางนู้นครับทางนี้คนเข้า
แต่ปั๊มแขนแล้วใช่ไหมพี่แต่ว่า
ไม่ครับเข้าไปปั๊มข้างในเลยพี่มันจะได้เดินคล่องพี่เก็บบัตรเลย
โอ้ครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับอุ้ยสมูสมุนไพรอิงออนสวยเนาะใช้อิงออนแล้วสวยเนาะ
ไลฟ์สดเหรอคะ
ไม่ ฮะมาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะกำลังจะทำการแสดงครับขอบคุณครับ